ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจากตุสัจจาสะพังระชังเยปิเวียงสุนราสภาตันหังกะราธโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตเถเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรศ พระคุณากโรหาทะเยเมอนุรุตโทสาริปุตโตจทักขิเนโกทันโยปิติภักสมิงโมคลานโนจาวามะเกทักขิเนสาวนเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามะโสตะเกเสเกะโตปิติภักสมิงสุริโยวะปะ ขังกโรโนิสินโนสิริสัมปนโนโสพิโตมุนิปุงณโวกุมารก,กัสโปเทโรมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒนีนิจจังปะติถาสิกุณะหุนากรโรคุญโยอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทรา วิจิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลตีเจนะอังคะมังคีสุสันติตาพระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตะกังทัชขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลังังขันธโมปะระ พระปริตันจะอาตานาปิติยะสุตังอากาเสฉะทนังอาอาสิเสสาปการสันติตาชินานานาวระสังวิตาสัตตาปาการะลังกตาวาตาปิปิตตาธาสัญชาตาพะหิรัตขันตุปัตถวาอาเสสาวินะยังยันตุอาันตชินะ ตีะสาวะสโตเมสกินเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญเชรจิณปัญจระมัดสันหิวิหารตังมหิตตเลสัทธาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคจินานุภาเวนะจิตตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตตันตรายโย สัทธรมานุภาวะปาริโตจามาจารามิชีณปัญเชเรพาหุงสหัสสามปินิตมิตสาวุธันตังคีเมฆลังอุดจิตโคราชาเสนมารังธานาะทิธรรมาวิจนาะจิตตวามุนินโทตันเตจะสาภาวัตุเตชยามังคลานิมาราติเรกามาพิยุตติตสาพะ รัติงโครัมปนาลาวกามะคะมาธาตายักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโธตันติชาสาภาวตุตีชัยามังคลานินาลาขิริงค่ะจาวรังอติมัตถภูตังทาวักิจกรรมะสาวีนะสุธารุนันตังเวตตัมภิเจกวิธินา จิตตวามุนิโทตันเตชสาภาวะตุเตชยามังคลานิอุคิตะคคมาตะติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลิมาเลวันตังอิทธิปิสังขะตมะโนจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยามังคลานิกาตวานะกาตธรรมุทารังอิวะ ขพินียาจินาาจายะทุตถวะจะนังชานักกายามัดเฉสันเตนะโสมวิธินาจิตาวามุนินโทตันเตชะสาวะวตุเตชายามังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจจากะวะวาทเกตุววาทาปิโรปิตามะนังอะ ทิขันทพูตังปัญญาปัทธิปิชาริโตจิตตวามุนินโทตันติชะสาภาวตุเตชยามังคลานินันโทปนันทะพุชคังวิพุทังมหิตสิงหุเตนะเทระพุชเคนะตัมาปยันโตอิทุปัทเสวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยามังคลานิ ทุขาหาทิติปูจเคนะสุตักทัทัทะทังพรมังวิสุทธิจุติมัตตุมิทธิพากาสิธานังยานาะคาเตนะวิธินาจิตตวามุนินโตตันเตชะาสา,าวาตุเตชายามังคลานิเอเตปิพุถาชายามังคะละอัตถะ กาถาโยวาจนโนทินาทินเนสารเตมตันติหิตตาวานเเกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอริยะเขยเมยยะนโรสปัญโยมหาการุนิโกอะนาทุหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวา ปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตานังเอเตนะสัจาวัชเชนะโหตุเตชยยบังคะลังชยานโตโพธิยามุเลสัคยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโนโหหิชยันสุชยยบังทะเลอปราจิตตบาลังเกสีเสปทวิโปคะเร อาพิเศษเกสัมปัปปุธานังอาปัตโตปโมปโมทติสุนัขันตังสุมังคลังสุปปพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจ้สุยิทังพรหมจาริสุปัฏฐคินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัฏขินังปัฏขินังมโนกรรมมปณิทิเตปัฏขินนาปัฏขินนา นิกาตะวานะละพันตเทปะทาคินเนภาวัตุสัพพามังขลังรักขันตุสัพะพเทวตาสัพพพุทธ,ธานุภาเวนัสธาสดทีพระวันตุเตพระพวัตุสพพามังขลังรักขันตุสัพะพเทวตาสพพธรรมานุภาเวนัสธาสดทีพระวันตุเต ภรวะตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพ,พเทวตาสัพพสังคานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาระวาสิน,นีทูเปคเรโพธิคเรตตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะพระวันเตปุจิตาโสติงกรโรเตทะวิหาร มันทะเลเทราจะมัดมัดฉานะวากาจะผขโกวสารามิกาธานะปะติอุปาสักาคามาจะเทสานิเขามาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสจะทาตาอะ ถ <c oughs> าโวปะปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปะติดจเตสเพปิถุขัสะกะโรนตุสังขสังขยังธาตุจิรังสาตังธโมธรรมธราจะบุคลาสังโฆโหตุสามโขวะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรัก,รกขตุสามธมโมสัพ เพปิธรรมาจาริโนวุตติสัมปานุเนยมมาธรรมธรรมเมอริยปะเวจิเตปะสันนาโหนตุสัเพปินานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชันตุกาเลเทโุปะวัดสัตตุวุติภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุ เมธนิงมาตาปิตาจัตอัดประชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพธาทุกขปตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเภป ปานิโนเอตเอตาวตาจะอามเหหิสัมพตังปุญญะสัมพทังสัพเพเทวาลุโมทันตุสัพ,พะสัมปติสิทธิยาทานังตะถันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพ,พทาภาวนาภิราตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุธาพระลัปตาปัจเจกาน,านจะ ยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสทีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพเทวตา สรพพสัพงฆานุภาเวนโสทีโหนตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเสรียีเรียนยอดเศรษฐีเรียนว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จสังสิตทุกประการเธอ